โทษนะคะ
อ่ะพี่ขอถามเรื่องตอนนี้ชีวิตเราดูมีความสุขค่ะจากการโพสไอจีทั้งชุดว่ายน้ำเอ่ยทั้งนู่นนี่รู้สึกยังไงบ้างอะตอนนี้
ก็นานๆทีได้ไปทะเลก็ต้องถ่ายซะหน่อยแล้วนานๆทีก็ได้ไปกับพักแบบเพื่อนพรรคพวกที่แบบเป็นสายทำคอนเทนต์อะไรเงี้ยก็มีถ่ายรูปบ้างอะไรอย่างงี้
คนก็เข้ามาแซวเยอะถึงหุ่นแบบโอ้โห เป๊ะอิจฉาเซ็กซี่แล้วก็แซ่บเหลือเกิน
ก็พยายามดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้น ก็อายุยิ่งเยอะขึ้นก็ยิ่งรู้สึกว่าควรจะต้องแบบพยายามมากขึ้นในการดูแลสุขภาพอะไรเงี้ย
ครั้งนี้ถือว่าเซ็กซี่ที่สุดไหม
ก็มันก็น่าจะพอๆกันในหลายๆครั้งค่ะก็เป็น feel ปกติของเราที่เราแบบเรา happy เวลาที่เราแบบได้ไปกับเพื่อนสาวอะไรอย่างงี้
เพราะลิลลี่บอกว่าเรามีความสุขมากอ่ะพี่ถามเลยเราบอกตั้งแต่เราโสดเรามีความสุขมากรู้สึกยังไงบ้างกับคำพูดที่เพื่อนบอกว่าเราแบบปลื้มปิ่มจนเพื่อนสัมผัสได้
ก็คือเป็นคนแบบเอาจริงๆก็คือเป็นคนที่โชคดีที่แบบรอบตัวเพื่อนเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบไม่เคยอยู่ว่างเราก็จะอยู่กับเพื่อนตลอดไม่กลุ่มนี้ก็กลุ่มนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ด้วยความที่วัยเราแบบมันอยู่ในวัยที่รู้สึกว่าเราก็มีโอกาสได้โฟกัสงานโฟกัสชีวิตตัวเองได้หันมาแบบ reflect ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วชีวิตนี้เราอยากจะทำอะไรเราอยากจะพัฒนาธุรกิจอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็เป็นช่วง เวลาในชีวิตที่รู้สึกว่าทุกอย่างมันเริ่มแบบเริ่มจะลงตัวเข้าที่เนาะเหมือนเราผ่านช่วงวัยรุ่นมาพอเราแบบโอเคเข้าวัยทำงานเราก็เหมือนได้ลองทำงานหลายๆแบบได้เจอผู้คนหลายๆกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งวันหนึ่งที่อายุเท่าเนี้ยแบบวัยแบบโอเคทำงานมาสักพักแล้วเราเริ่มรู้ว่าจริงๆชีวิตตัวเองเราจะไปในเวไหนต่อทั้งแบบเรื่องส่วนตัวเรื่องการงานเรื่องแบบฝูงเพื่อนเริ่มเห็นชัดว่าใครที่จะอยู่ในชีวิตของเราไปยาวๆอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเรารู้สึกว่าเออพอเราโสดเราก็สวยขึ้นจริงๆไหมอะไรเงี้ย
ตอนไม่โสดไม่สวยเหรอ
อ่า
ไว้แต่ว่าพอโสดแล้วมันก็ยิ่งร้อนแรงไปกว่าเดิม
อ่า
ไม่หรอกคิดว่ามัน ก็อาจจะเป็นด้วยความที่มีเวลาว่างแบบบางทีแบบแต่งตัวมากขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือออกไปเจอผู้คนมากขึ้นก็เลยอาจจะแบบเห็นหน้าบ่อยขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแบบตามรูปตามโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม จริงๆมันชินนะเพราะด้วยความที่เราจะชีวิตมารีก็คือพอไม่นานก็จะมี
มีแฟนละ
แฟนแต่ตอนนี้มันคือโสดค่อนข้างที่รู้สึกว่าเราใช้ชีวิตโสด
อ่า
present เต็มที่มาก มันชินนะ
คือมัน ก็เต็มที่ตลอดปกติคือจะเป็นคนแบบปล่อยฟรีตลอดอยู่แล้วคือก็ใช้ชีวิตปกติปล่อยให้ชีวิตเป็นไปตามจังหวะเลยอะไรอย่างเงี้ยอืม
แต่พอโสดคราวนี้มันดูเหมือนมีความเป็นผู้ใหญ่ที่ต้องคิดเรื่องอื่นมากกว่าเรื่องที่แบบคนเข้ามาจีบไหมหรือว่าอย่างนี้เลยไหม
คือจริงๆมันก็มีเรื่องอื่นให้คิด ตลอดอยู่แล้วนะแต่ก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ คือปกติเป็นคนไม่เคยวิ่งเข้าหาวิ่งไขว่คว้าหาอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นคนที่แบบ
อืม
ก็อยู่เฉยๆเดี๋ยวถ้าเกิดมันจะเจอใครที่ดีในถูกเวลาถูกสถานที่อะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยว่ากันไปอะไร
แล้วเรารู้สึกไงบ้างว่าของความโสดของเรามันมักจะโสดไม่ได้นานระยะเวลามันจะแป๊บเดียวแล้วมันก็จะมีคนที่แบบว่า
เข้ามาอีกแล้วเข้ามาอีกแล้วอะไร
เอ อมาเล่นกับไฟ
ก็อันนี้ก็น่าจะนานสุดแล้ว
อ่า
ก็ดีเหมือนกันก็ดีอีกแบบ
ใช้คำว่านานสุดเลยเหรอนี่เท่าไหร่เนี่ย
ตอนนี้กี่เดือน
แก๊ปเท่าไหร่
เอาไม่งั้นพี่ถามก่อนตอนที่มันไม่นานมันประมาณเท่าไหร่ช่วงเวลา
คือส่วนใหญ่มันก็จะแบบโอเคก็มีคนเข้ามาคุยอะไรอย่างงี้บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็เหมือนด้วยความที่เราก็มีความอยู่บ้านกับสัตว์เลี้ยงค่อนข้างเยอะ
อ่า
แล้วก็อยู่กับเพื่อนก็จะอยู่แต่กับกลุ่มที่แบบ อยู่กันแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้ออกไปแบบว่าโหแบบไปเจอผู้คนอะไรเยอะแยะมากมายอาจจะแบบเหนื่อย
อ่า
อ่า
คือเหนื่อยกว่าตอนเด็กๆเนาะตอนเด็กๆเราจะมีพลังออกไปทำความรู้จักกับคนนู้นคนนี้อะไรอย่าง
อ่าอ่า
อ่า
เงี้ย
แสดงว่าความนี้โสดก็คือต้องเรียงลำดับไหมว่าอะไรสำคัญที่สุดในชีวิตเราเรียงไหม
ช่วงนี้ก็ นิ่งๆขึ้น ก็ไม่เลี่ยงคิดว่าทุกอย่างในชีวิตมันก็ต้องพัฒนาไปพร้อมๆกันแหละอยู่ที่ว่าอะไรจังหวะจะมาก่อนมาหลังอะไรเงี้ยมันก็คงขึ้นอยู่กับไทม์ไลน์ของชีวิตแต่ละคน
อ่า
แต่คือตอนนี้ก็คือเปิด
อย่างที่บอกว่าครั้งเนี้ย เปิดรับ
รับไหม
เปิดรับผู้สมัครเหรอคะ
อ่ามีไหมมีไหม
ก็ปกติค่ะเหมือนเดิมคือเป็นคนแบบไม่ค่อยปิดใจอยู่แล้วแต่คือเป็นคนค่อนข้างตามใจแบบ ตามใจตัวเองตาม feeling ไม่ค่อยแบบ ไม่ได้มีกฎเกณฑ์อะไรเยอะแยะมากมาย
แสดง
เจอใคร
ก็คือ
ว่าคำว่าเข็ดกับแสดงว่า
เข้าตาหรือยัง
ปล่อยเป็นไป
คำว่าเข็ดกับความรักไม่ได้แอมเราแน่นอน
คิดว่าถ้าคนจะเข็ดกับความรักมันก็น่าเสียดายเนาะจริงป่ะชีวิต
เออ
ไม่คน คือมันมีคนบนโลกตั้งเยอะตั้งแยะให้เรารู้จักอ่ะมันมีแบบไม่ว่าจะเป็นแค่แบบเพื่อน
อ่า
relationship แบบเพื่อนก็ตามอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าการแบบได้รู้จักคนใหม่ๆอ่ะมันก็ไม่ควรจะปิดกั้นตัวเองในทุกๆแง่เลย
อย่าง อย่างความรักที่ผ่านมามันได้นำมาใช้บทเรียนกับความรักครั้งต่อไปมั้ย
อยู่แล้วคิดว่าทุกคนก็เป็นอยู่แล้ว
แต่ตอนนี้มีหนุ่มๆเข้ามาเยอะไหมเข้ามาแบบ
มีเข้าตาบ้างยังมีเข้าตาบ้างไหมเพราะ
หรือเพื่อนๆมีมา
เยอะไหม
มันว่างมานานแล้วมันว่างมานานแล้วอ่ะ
ช่วยกันยื่นใบสมัครไหม
นิ้วพอไหมนิ้วพอไหม
เป็นแม่สื่อ
ก็ยังไม่อะไรขนาดนั้นแต่ก็แค่แบบว่าก็อยู่อย่าง
อ่า
happy ดีกว่าเราก็อยู่เราได้โฟกัสเราได้ไปอยู่บ้านกับหมาแมวบ้างได้ทำงานงานอะไรที่เราเคยอยากจะเริ่มต้นทำเราก็มีโอกาสได้ไป explore อะไรอย่างนี้
หรือเพื่อนๆชอบให้โสด
อะไรนะคะ
เพื่อนๆชอบให้โสดไหมหรือว่าอยากเชียร์ให้มีแฟน
คือคิดว่าเพื่อนๆน่าจะรู้ว่ายัดเยียดใครให้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ
เขาก็จะปล่อยให้เราเป็น
ทำไมอ่ะ
way ของเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นคนแบบ
เลือกเอง
อาจจะแบบธรรมชาติสุดจนเราไม่ได้มีแบบว่าแบบเขาเดาไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยด้วยแหละว่าเอ้ย
อ่าอ่า
จะชอบคนนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเรา
ก็จะไม่ค่อยมีใครยุ่ง
ครับมันทำให้กำแพงเราสูงขึ้นไหมในรักครั้งต่อไปของเราไหมจากที่ผ่านมาของเรา
ก็คิดว่าไม่นะ ก็ไม่ได้คิดว่า คือคิดว่าการที่เรามีกำแพงมันแค่ปิดกั้นโอกาสตัวเองไม่ให้ได้แบบ explore คนที่เขาอาจจะดีก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วอย่างนั้นวันนี้คือพอโสดเรามันได้โฟกัสเรื่องงานเราต่อไปต่อจากนี้ไปเราจะทำอะไรบ้างเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวหรือว่าจะ อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างมินนี่ก็บอกว่าเราก็เริ่มมีธุรกิจนู่นนี่นั่นโฟกัสอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆก็มีโอกาสได้แบบโฟกัสธุรกิจที่นอกเหนือจากวงการบันเทิงมากขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งก็รู้สึกว่ามันก็เป็นจุดที่เหมาะสมของเราแหละเพราะเราก็อยู่ตรงนี้มาก็10 กว่าปีแล้วเนาะเราก็รู้สึกว่ามันถึงจุดที่ควรจะทำอะไรที่มัน
อ่า
มั่นคงแล้วก็สมกับอายุเราแล้วก็ที่มันมั่นคงในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายแล้วคนในวงการยัง
เป็นเป้าหมายเราอยู่ไหม <laughs> เป็น target เราไหมเออ
เออหรือ ว่ารู้สึกยังไงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
หรือแบบว่า
ไม่ได้รู้สึกว่าคือส่วนตัวไม่ได้คิดว่าอาชีพหรือว่า ประวัติคน
อ่า
หรือว่ากลุ่มเพื่อนคนไม่ได้คิดว่ามันเอฟเฟกต์ ว่าคนคนนั้นจะเป็นยังไงในชีวิตจริงอะไรเงี้ยคิดว่า
อืม
ทุกๆคนน่ะมันสามารถที่จะแบบว่า ประทับใจต่อกันและกันได้หรือสามารถที่จะแบบเป็นคนที่ดีต่อกันและกันได้อะไรเงี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าจังหวะชีวิตของคนสองคนมาเจอกันมากกว่าไม่ได้เกี่ยวกับอย่างอื่น
อ่า อ่า ก็รอลุ้นเนาะว่าในปีนี้จะมีไหม
ก็รอดูค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ก็คือไม่อยากโสดนานกว่านี้ หรือว่ายังไง
เฉยๆมีความสุขดี
เออ
ทุกวันนี้มีความสุขดี
สรุปเดี๋ยวเดือนหน้า
เออ
ไอ้เงาเงาใครจับมือกับใครอย่างนี้เหรอโอเค
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ